สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับขอนำนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูทัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน เสาร์สุดสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจเยอะเป็นอย่างยิ่งนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเริ่มกันที่คู่แรกครับไปกันที่การเจอกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านพบกับเลเวอร์คูเซ่นผลงานฟอร์มการเล่นของฮอฟเฟนไฮม์แย่นะครับซึ่งล่าสุดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเทรนเนอร์ปลดอังเดไบเทนไรเทอร์มาใช้เปเยกิโนมาตารัสโซนะครับซึ่งจุดนี้ครับผมมองว่าน่าจะทำให้ทีมมีความมั่นใจโมเมนตัมที่กลับมาดีอีกครั้งนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับประเดิมโค้ชใหม่นะครับรับมือกับทางเรเวอร์คูเซ่นนะครับภายใต้การคุมทีมของชาบีอลองโซซึ่งฟอร์มการเล่นอย่างแกว่งไปแกว่งมานะครับนอกรังเนี่ยวางใจลำบากนะครับและปัญหาหลักตอนนี้คือแนวรุกนะครับซึ่งใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองเป็นอย่างยิ่งนะครับนักเตะอย่างโฟ เรียนเวียสมุสซาดิยาบีอามีนอารีและอดัมฮาโลเซกเนี่ยต่างใช้โอกาสจบสกอร์ค่อนข้างเปลืองเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ครับมาเยือนบอลเปลี่ยนโค้ชมองว่าไม่ใช่งานง่ายโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ห้างขายยานะครับบุกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแน่ซื้อใจสองมุมของเจ้าบ้านบอลเปลี่ยนโค้ชเชื่อว่าฮอฟเฟนไฮม์จะมีหนึ่งหรือว่าสามแต้มติดมือได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่เกมคู่ดึกสุดครับเป็นเกมคู่เอกประจำสัปดาห์แอร์เบ ไลป์ซิกเปิดบ้านพบกับยูเนี่ยนแบรินผลงานของไลป์ซิกยังคงยอดเยี่ยมครับแม้ล่าสุดจะสะดุดนะครับแต่นั่นคือเกมนอกบ้านวันนี้ครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับผมมองว่าลูกทีมของมาโคโรเซ่ยามเล่นในบ้านเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมวางใจได้นะครับวันนี้ครับแท็กติก สี่ สี่ สอง คู่กองหน้าทีโมแวร์เนอร์จับคู่กับอันเดซินวานครับโดยมีโดมินิกโซบอสรายกับเอมิลฟอสเบิร์กคอยปั้นเกมครับวันนี้ครับเจอกับทางยูเนี่ยนแบรินซึ่งผลงานยอดเยี่ยมติดลมบนครับตั้งแต่กลับมาเตะกันต่อห้าเกมชนะรวดนะครับแต่ผมมองครับว่ายูเนี่ยนแบรินเนี่ยยังเป็นทีมที่เล่นนอกรังไม่นิ่งนะครับแล้วก็ยามเล่นเกมใหญ่ที่มีการเดิมพันความกดดันสูงเนี่ยพวกเขามักแผ่วไปไม่สามารถยืนระยะได้โจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่แอร์เบ ไลป์ซิกนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับถือว่าค่อนข้างแพงครับแต่ด้วยความเขี้ยวแล้วก็เกมลุกเด็ดขาดกว่าสุดท้ายเชื่อว่าแอร์เบ ไลป์ซิกครับมีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางแอร์เบ ไลป์ซิกนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์นะครับเชียร์ฮอฟเฟนไฮม์และเชียร์แอร์เบ ไลป์ซิกขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ